วิธีการเปลี่ยนน้ำนะคะ จะเปลี่ยนสุขภาพได้อย่างไรนะคะ เรามาดูว่าน้ำดื่มทั่วไปนะคะ ที่เราดื่มกันมานะคะนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นน้ำดื่ม iWater นะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันดับแรกเรามาเช็คเรื่องความเป็นกรดเป็นด่าง เนื่องจากคนเจ็บป่วยนะคะ จะมีสภาพร่างกายที่เป็นกรดนะคะบ่อเกิดแห่งโรคต่างๆ แล้วเราก็มาเช็คน้ำดื่มทั่วไป โดยใช้น้ำยา pH นะคะ อันนี้คือน้ำยาอะไรคะ น้ำยา pH นะคะ เช็คค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ฝั่งซ้ายเป็นน้ำดื่มสะอาดทั่วไปนะคะ ฝั่งขวาเป็น iWater นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ฝั่งซ้ายเป็นกรดอ่อนๆนะคะ น้ำดื่มทั่วไป ฝั่งขวาเป็น iWater นะคะ เนื่องจาก iWater มีแร่ธาตุจากธรรมชาติ คงความเป็นด่างจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำดื่มทั่วไปไม่ได้ทำร้ายสุขภาพ แต่ดื่มแล้วไม่ได้ฟื้นฟูสุขภาพนั่นเองนะคะ วิธีการอันที่2ก็คือเปลี่ยนน้ำแล้วทำไมไฟแรงนะคะ มีไฟนะคะ เรามาดูว่าเลือดเรามีการนำไฟฟ้าทำไมนะคะ เราถูกสอนให้กินผักสดผลไม้สดนะคะ ผักสดผลไม้สดมีแร่ธาตุมีการนำไฟฟ้านั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่ามีไฟไหมนะคะ มีไฟมะเขือเทศนะคะขอดูกล้วยค่ะ กล้วยก็มีไฟนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าน้ำดื่ม iWater มีการนำไฟฟ้าไหม มีนะคะ เพราะมีแร่ธาตุและน้ำดื่มทั่วไปนะคะ ที่ไม่มีแร่ธาตุไม่มีการนำไฟฟ้านั่นเอง วิธีการถ้าเราอยากมีการนำไฟฟ้า เราก็แค่เปลี่ยนน้ำดื่มที่มีการนำไฟฟ้าก็คือน้ำดื่ม iWater นะคะ วันนี้เราเปลี่ยนน้ำทำไมเปลี่ยนสุขภาพได้ไงนะคะอ่ะขอดื่ม iWater นะคะ ปรับจากเลือดที่เป็นกรดนะคะ ให้เป็นด่างแล้วก็มีการนำไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ดื่มทุกวันทุกวันทุกวันไฟมาไหมไฟมาไหมไฟมาแล้วนะคะนะคะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนชีวิต แล้ววันนี้ถ้าเรายังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพ เลือดเราเป็นด่างนะคะ แล้วก็มีไฟอยู่แล้วเราไม่ให้ความสำคัญกับน้ำเราก็ไปดื่มน้ำอะไรก็ได้ ที่ไม่มีการนำไฟฟ้า ที่มีความเป็นกรดอ่อนๆส่งผลทำให้เลือดเรานะคะ จากด่างนะคะ ดื่มทุกวัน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 นะคะ สะสมไปเรื่อยนะคะ กลายเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ถ้าดื่มต่อก็กรดอ่อนๆเพราะฉะนั้นร่างกายเป็นกรดภูมิคุ้มกันก็จะต่ำและการนำไฟฟ้านะคะ ก็จะน้อยลงดูซิไฟน้อยลง เพราะฉะนั้นดื่มน้ำทั่วไปไม่มีการนำไฟฟ้าแต่ iWater แค่เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนชีวิตนะคะ